สวัสดีค่ะเฟิร์นค่ะ
สวัสดี ครับ
วันนี้ค่ะเฟิร์นกับโฟล์คอยู่ที่ พาซิโอค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเอกินะคะ ซึ่งเอกิเนี่ยนะคะก็จะมีโมจิหยดน้ำขายด้วยค่ะ เดี๋ยวเฟิร์นก็จะสั่งกินนะ เป็น นี่ค่ะโมจิหยดน้ำสุดยอดขนมญี่ปุ่น อันโด่งดังมากเลยค่ะเฟิร์นก็จะอยากกิน เพราะว่ามันเป็นหยดน้ำใสแจ๋วทานแล้วสดชื่นนะคะ ราดน้ำผึ้งดำโรยผงถั่ว คินาโกะนะคะก็น่ากินนะเฟิร์นอยากกินนะคะเฟิร์นก็จะสั่งดีกว่า
ว้าวอันนี้
มีหลายอย่างมากเลยค่ะที่ร้านเอกิ
โมจิหยดน้ำนะครับ ก็ เป็นสุดยอดขนมญี่ปุ่นอันโด่งดังที่ใครๆหลายคนจ้องอยากจะลองมาหาชิมแม้แต่ชาวญี่ปุ่นเอง ถ้าใครบินไปถึงญี่ปุ่น อาจจะได้ลองชิมถือว่าโชคดีมาก
ใช่ค่ะ
เพราะไม่มีขายทั่วไปเหมือนขนมอื่นๆ มีความหอมสดชื่นอยู่ในปาก ส่วนตัวเนื้อนมโมจินั้นหยดน้ำจะหนึบนุ่มละมุนลิ้นมาก เมื่อเหมือนวุ้นนะครับ อย่างที่คิดไว้ไม่เหมือนอย่างที่คิดไว้เลยนะ โมจิหยดน้ำเป็นเนื้อวุ้นหยดใสแจ๋วแล้วเราก็ดูรูปร่างมันนะครับ โอ้โห
อร่อยนะคะ
เฟิร์นกับรถโฟล์คนะครับ น้องๆก็คงต้องรอดูแล้วล่ะว่าเป็นยังไงนะครับ ร้านอยู่ที่พาซิโอนะครับ ชื่อร้านเอกินะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มาสั่งกันเลยนะคะ
มีนอกจากโมจิหยดน้ำยังมีอย่างอื่นด้วยนะครับบางอื่นที่ค่อนข้างจะโอ้หลากหลายเลยนะ
ตอนนี้ค่ะเฟิร์นก็สั่งเสร็จแล้วพี่เขาใส่ถุงให้เรียบร้อยแล้ว รูปร่างน่ากินมากเลยค่ะเนี่ย
น่ากินจริงๆอ่ะโอ้โห ใส่ไม่
น่ารักมากเลย
แกะ แล้วเราก็ชิมรสกันก่อนดูนะ
มันก็เหมือนในรูปภาพเลยอะเขาดูสิมีเรือให้ด้วย
เดี๋ยวลองมาทาวางเลย
ตอนนี้นะคะเราก็แกะออกมาแล้วนะคะ ก็มีปลาแล้วก็มีโมจิหยดน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ
แล้วก็เมลจิ
แล้วก็มีถั่วค่ะผงถั่วนะคะแล้วอันนี้ก็เป็น
ไม่ใช่น้ำตาลนะครับ
ซอส
<laughs> ผมลองดูสิครับปลาชื่อปลาอะไรอ่ะ
ซอสนะคะ
ปลา ไปดูกันนะ
มีช้อนส้อม
ปลาคาร์ฟนะครับมิซึโยกัง
โยกัน
โอ้ยหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับเป็นลูกปลาเลยไหมไม่แน่ใจว่าเป็นวุ้นหรือเปล่านะครับ
ก็น่ารักมากเลย
แต่เราเดาว่าเป็นวุ้นนะ
น่าจะคล้ายๆกัน
เรามาดูโมจิหยดน้ำกันเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ เป็นอย่างนี้น่ากินมากเลยค่ะใส่แจ๋วเลย
โอ้ใสมากเลยลองแกะดูนะครับเอาละครับ อาจจะต้อง
ตอนนี้ค่ะ เฟิร์นก็ได้เปิดฝามาแล้วค่ะ แล้วเฟิร์นก็จะใส่ไปในเรือนี้นะคะ ก็ต้องดันปลาไปนิดนึงก่อน
เดี๋ยวก่อนลูกน่าจะเป็นตัวนี้ดีกว่าเราจะได้มองเห็นกันชัดๆนะ
โอเคค่ะ ใส่
เอาวางเลยมา
ตอนนี้ค่ะ แล้วก็วางใส่ถาดแล้วค่ะ ซึ่งมันใสแจ๋วมาก เห็นสีเหมือนสีน้ำตาลเลยอะ เพราะว่ามันใสนะ ตอนนี้ค่ะ เฟิร์นก็ย้ายมาใส่เรือแล้วค่ะ ซึ่งมันใสแจ๋วมาก
น่าอร่อย
คู่กับปลา
น่าอร่อยทั้งคู่เลย
ใช่ แล้วเราก็มาเริ่มรับประทานกันเลยดีกว่า นี่นะคะคือซอสค่ะ
เทซอส
แกะออกมา
อ้าวไม่ใส่ผงถั่วเหรอ
แป๊บหนึ่ง
ผงถั่วเหรอคะหรือผงอะไรเนี่ย
ผงถั่วค่ะ อันนี้ค่ะก็กลิ่นเหมือนน้ำตาลทรายแดงนะคะ แต่มัน จะเป็นซอสของโมจิหยดน้ำนะคะ เฟิร์นก็จะกินค่ะ ราดลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ผงถั่วค่ะ ก็ตักกินจะเป็นรสยังไง โอ้ย นี่นะคะ มันอร่อยอ่ะ มันหวานหวาน แล้วก็นุ่มๆนะคะ
งั้นโฟขอชิมมั่ง
โฟกอ่ะ อร่อยมากค่ะ นุ่มมากเลย
นี่มันก็เหมือนหยดน้ำถูกน้ำถูกอะไรอะซอสราดแล้วก็ผงถั่ว
โรยผงถั่ว
แล้วเราน้ำแข็งตัว <laughs>
อร่อยไหมโฟกเป็นยังไง เป็นยังไง
มันออกรสถั่ว
ถั่วๆก็ไม่บอก
แล้วก็เป็นเย็นๆในปากอร่อยมาก
ใช่
แล้วก็ซอสนี่ก็หวานหวานหวานอร่อย
เด้งเด้งเลยอ่ะ เด้งเด้ง
เด้งเด้งเด้ง
ใช่ เด้งเด้ง
หยดน้ำจริงๆแหละ
แล้วปลาล่ะครับมันคืออะไร
เราจะลองชิมก่อน
ลองหางปลาไหมครับปลาต้องราดซอสไหม
น่าจะนะ
หางปลาเหรอครับ
หางปลาค่ะเฟิร์สกินหางปลา
อ้าวเดี๋ยวปลาก็ว่ายน้ำไม่ได้หรอกเฟิร์น
มันไม่ใช่เนื้อเดียวกับโมจิหยดน้ำนะคะ มันเป็นแบบ
เป็นวุ้นเหรอครับ
ถ้าเป็นวุ้นแล้วก็มี เนื้อของอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แต่มันอ ร่อยนะ
รสเค็มๆใช่ไหมครับ
ไม่เค็มค่ะ มันเป็นหวานหวานแล้วก็ อร่อยนะ แต่ว่ามีเนื้อด้วยไม่ใช่โมจิหยดน้ำ
แม่ เรียบร้อย
มาเลย
ว้าว
เขาอาจจะไม่ต้องราดซอสนี้หรือเปล่า น้องเฟิร์นลองทานแบบไม่ราดซอสดีไหมครับแล้วอยากจะรู้ว่าเนื้อโมจิหยดน้ำนี่รสชาติจริงๆมันเป็นยังไง
จืด
หรือเปล่ายังไง
จืด เดี๋ยว
น้องเฟิร์นทานแล้วเหรอเลยบอกได้ว่าจืด
ทานแล้วค่ะ เดี๋ยวเฟิร์นจะลองทานแบบไม่ใส่ซอสนะแต่อันนี้มันเลอะซอสก็ไม่เป็นไรเนาะ อืม ถ้าทานอย่างเดียวนะคะ ก็จะเป็นรสแบบ น้ำเลยค่ะ แต่เป็นมีความนุ่มแล้วก็สดชื่นเย็นๆในปากนะคะ ก็โอเคค่ะ แต่ถ้าราดซอสจะดีกว่านะคะ
งั้นต้องลองชิม ซะละ เพื่อความแน่ใจ แบบ โอ้ ไม่ดีหยดนะ ทำไมตักไม่ขึ้น
อร่อยไหม
น้องโฟกอร่อยอย่างเดียวเลยตอบไม่ได้ว่ามันคืออะไร ไม่ตอบแต่ตักต่อ ก็คือรสชาติมันจะจืดนั่นเองใช่ไหมครับ
อร่อยนะ เราก็มาลองกินแบบปกติธรรมดา
โอ้ขอ แบบ
น้องๆคงสงสัยว่ามันต่างจากวุ้นไหมอะครับใบเฟิร์น
ที่เขากินนะ ต่างนะคะ เพราะว่ามีความนุ่มแล้วก็เย็นๆในปาก นุ่มแบบนุ่มมากเลยนะคะ แล้วก็ละลายด้วย
ใช่นุ่มมาก
มันก็ต่างจากวุ้นนะคะ
ละลายในปากไม่ละลายในมือ อันนั้นมัน M&M แล้ว
ใช่
<laughs>
งั้นเอา
เราก็มาลองกินแบบคนปกติทั่วไปเลย
ถ้าน้องๆที่มาที่พาซิโอนะครับก็คงจะสามารถที่จะแวะที่ร้านนี้ได้นะก็มีโมจิหยดน้ำเนาะก็ไม่นึกเหมือนกันว่าจะมาเจอใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ว่า
โอ้ก็เป็นอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์นะครับ วันนี้ก็คงต้องปล่อยให้น้องเฟิร์นกับโฟกทานกันไปก่อนแล้วล่ะถ้าทางจะหยุดไม่ได้นะครับ
มาอร่อยไหม
อร่อย มันก็เป็นเหมือนวุ้นแต่ว่าวุ้นแบบใส่น้ำเยอะๆแล้วมันก็เย็น
นุ่มๆ
ใช่ค่ะนุ่ม รสชาติมันก็วุ้นใสๆอ่ะใส่น้ำเยอะหน่อยอ่ะแล้วถ้าวุ้นปกติมันจะแข็งนิดนึงเออใช่แต่อันนี้ก็คือมันเหมือนเราใส่น้ำเยอะไป
เรามา แข็งแข็งหนึบหนึบมาก อ่า
แล้วมันก็จะนิ่มนิ่มแล้วมันก็มันไม่เหมือนวุ้นตรงที่เอาเข้าปากแล้วมันเย็นวุ้นจะไม่เย็น
ใช่
ก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามีส่วนผสมพิเศษอะไรแต่ก็เป็นสูตรที่ถือว่าเป็นขนมที่โด่งดัง
ใช่ใช่ ญี่ปุ่น ใช่
อร่อยมากเลย
ถ้าเกิดมีโอกาสนะครับน้องๆลองหาชิมทานได้นะครับ วันนี้ก็สนุกมากเลย เดี๋ยวไปดูโฟกกินก่อน
อร่อยมาก
คงต้องลาทุกคนออกมานะครับ
อร่อยสุด
งั้นลาเพื่อนๆก่อนครับ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด subscribe ให้เฟิร์นกับโฟล์คด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์
กดไลค์
โอ้โมจิหยดน้ำนะครับ
ห้ามลืม
ก็สรุปว่าอร่อยมากเลยเนาะ
งั้นพบ
น่าสนใจทีเดียวเลยดูสิโอ้โห กินกันจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งเลย
ตอนนี้ถ้าจะเละน่ากินมาก
ด้วยรสชาติของมันก็
อร่อย
ไม่เหมือนวุ้นเนาะแปลกดีนะ
ใช่ ตอนแรกก็คล้ายๆวุ้นนะคะ แต่ไม่ใช่เลย ตอนนี้นะคะ เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วเฟิร์นจะเทหมด เพราะว่ามันอร่อยมาก นี่ เอาให้หมดนะคะ เอาให้หมด นี่ค่ะ ว้าว โอเค แล้วก็มาง่ำๆกันเลย งำ งำงำงำ